สวัสดีค่ะ แขมาแล้ว คลิปนี้น้องแขขออนุญาตอัดเป็นวิดีโอยาวเหมือนเดิมนะคะพี่ๆ แขพาทำวันนี้จะทำแกงเขียวหวานไก่ค่ะ อันนี้รวนไก่ไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะ กับ พริกแกงเนาะ แล้วก็เติม กะทิไปอีกรอบนึงค่ะ อันนี้จะทานกับขนมจีนน้องเก่งจะไม่แกงแบบเข้มข้นมากนะคะ ก็คือ เหมือนแบบซดน้ำได้ด้วยเนาะ วันนี้น้องแขจะมาขอบคุณพี่ๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ชมคลิปวิดีโอน้องเก่งในช่องแดงก็คือครัวหน้าบ้านอีสานแซ่บๆขอบคุณคลิปวิดีโอที่ทำให้จำนวนชั่วโมงของน้องเก่งขยับนะคะ มีกำลังใจในการทำงานมากขึ้นเนาะ วันนี้ขอส่งกำลังใจให้พี่ๆครีเอเตอร์มือใหม่ทุกคนนะคะ มีกำลังใจในการทำงาน อย่าท้อเนาะท้อได้แต่ว่าอย่าถอยนะคะพี่ๆ การทำคลิปมันค่อนข้างยากเส้นทางครีเอเตอร์ยาวไกลเนาะ น้องเก่งกว่า ก็คือยังไม่ผ่านนะคะ ในส่วนของช่องแดง YouTube ก็คือยังไม่ผ่านเนาะยังต้องเก็บเวลาอีกเยอะนะคะ อีกนาน ขอบคุณกำลังใจดีๆจากเพื่อนร่วมทางนะคะ ทุกคนนะคะ ใส่น้ำสะอาดลงไปด้วยค่ะ ถ้าใครที่ชอบเข้มข้นมากก็จะไม่เติมน้ำนะคะ ก็จะเน้นแต่ใส่กะทิอย่างเดียวเนาะ แต่อันนี้น้องเก่งจะไม่แกงแบบเข้มข้นมากนะคะ ก็ยังเข้มข้นอยู่เนาะ เข้มอยู่ เดี๋ยวเติมน้ำอีกนิดนึงค่ะ ปิดฝาให้แกงเดือดก่อนนะคะ สัก 20 นาทีเนาะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีค่ะ 20 นาทีผ่านไป ไปเหมือนโกหกมาปรุงรสกันค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำปลา น้ำปลานี่คือต้องชิมก่อนนะคะ อันนี้ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ น้องเก๋ใส่ไปเนาะ เดี๋ยวเราชิมก่อน แล้วค่อยปรุงเพิ่ม น้ำปลา แล้วก็ผงนัว ผงพิเศษ ใส่หน่อยแซ่บหลาย ใส่หลายแซ่บหลาย ใครไม่ชอบไม่ใส่ก็ได้นะคะ นิดนึงเนาะ เดี๋ยวไปร้อยใส่อีก <laughs> เดี๋ยวป้าก็จะไปร้อยใส่อีกนะคะ <laughs> ชิมดูก่อนเนาะ ขอชิมนิดนึงนะคะ ยังไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่ วันนี้มีเด็กๆมาทานข้าวด้วยค่ะ ทีมงานนนอัวทัวร์ จริงๆแล้วแกงเขียวหวานนี่ก็คือ ชื่อเขาคือแกงเขียวหวานเนาะ แต่ว่าเราไม่ได้ทำหวานมาก เราจะไม่ทำหวานมากนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บอีกประมาณครึ่งช้อนค่ะ พอแล้ว แล้วก็น้ำปลาอีกประมาณช้อนหนึ่งนะคะ 1 ช้อนโต๊ะเนาะ ตามด้วยมะเขือจ้า ปิดฝาไว้ให้มะเขือนิ่มสักครู่นะคะ โอ้โห หอมมาก มะเขือนิ่มแล้วค่ะ ตบท้ายด้วย โหระพา และก็ใบมะกรูดฉีกแล้วก็ลูกโดดเนาะ เพราะว่าไม่ได้ทำเผ็ดนะคะ ใครชอบเผ็ดก็กินลูกโดดเนาะ เสร็จแล้วค่ะ แกงเขียวหวานไก่อร่อยๆ หอมเครื่องแกงแล้วก็หอมกะทิมาก ไม่ได้ยากเลย เมนูง่ายๆ ทานกับขนมจีน อร่อยๆค่ะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ลาไปด้วยแกงเขียวหวานอร่อยๆค่ะ ร้อนๆเลยค่ะ ครัวหน้าบ้านวันนี้เสนอเมนูแกงเขียวหวานไก่ ร้อนๆเลยทานกับขนมจีนอร่อยมาก ไปแล้วค่ะ พบกับเมนูอร่อยๆของครัวหน้าบ้านได้อีกในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมจ้า สวัสดีค่ะ